ผมชื่อแก๊ปพีคครับ
ดู
อืม ช่วงนี้กำลังลดหุ่นครับ
ไอ้กับตัวผู้ใดหนาวะ
เจ้าตัวเนาะหาบ่อะไร
บ่แม่นลองมึงดู
หาบ่หาเทียบกันไร
ตัวแล้วเนาะ
โอ้ยเบิ่งแหน่แขนใส่กันนั่นพูดล่ะ
คุณเล็กตายังแดงอยู่เลยไปมองไปดูอะไรมาพี่ไปสั่งเขาว่า
ไอ้ครับ
ติด
เอาแม่พูดเดียวเลยนะ
หันมาไปดูหันมาไปดูหันหันไปดูนี่หันมาหันมาทางนี้หันมาทางนี้
บ่ได้อ๋อ
นี่ นี่
นี่นักมวยอ่ะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวปล่อยแบบธรรมชาติดูหามเขาแมวดู ปล่อยเลยดู
กำกำลังลดครับ
โอ้ยมันหลดขักแล้ว
ไปเฮ็ดจังไหนวะนุก
เราเรียน
ปล่อยธรรมชาติดู
เรียน กินโยเกิร์ต
ทำจัด
ธรรมชาติเล่นบ่เนี่ย
เห็นไหมดู เฮ้ยเฮ้ยรอได้เหรอ
ไอ้ดู เดี๋ยวเดี๋ยว หันหันไอ้แก๊ป ไอ้แก๊ปเออ ธรรมชาติธรรมชาติดูเออธรรมชาติเก่งเก่ง เออ
เดี๋ยวนะสมมุติว่าไอ้ผู้สาวยางมาผู้สาวยางมา ฮึบ อย่างเงี้ยก็กึ๊บต่อเกิดเพราะอันผู้สาวไป
คอยรู้เด้ผู้สาวผู้สาวยังมาเป็นไงของหูเด้